ก็สุขสันต์วันอีสเตอร์นะครับเทศกาลอีสเตอร์แล้วนะครับ นะขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ทุกคนบางโบสถ์หลายแห่ง ก็เรียกว่าเทศกาลเข้าสู่ธรรมนะ ทบทวนตัวเองกับพระเจ้าว่าเป็นยังไงแบบไหนทบทวนถึงพระคุณความรักของพระเยซูที่ทรงโปรดตายไถ่บาปเพื่อเราพันธกิจของพระองค์ที่ทำเพื่อเราต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญและปีนี้ เป็นปีบอกว่า Uh, the spirit of the second mile ใช่ไหมนะ หัวใจไมล์ที่สองเนี่ยกิโลเมตรที่สองนะครับ นั้นการที่คนจะมีหัวใจ กิโลเมตรสองหรือว่าไมล์ที่สองได้เนี่ย มันต้องมีอะไรบางอย่างนะ ไม่ใช่เพียงแค่มีใจเมตตาปราณีและก็จะมี ไมล์ที่สองได้อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่ง นะฮะ แต่คนที่มีไมล์ที่สองต้องดูตัวอย่างของพระเยซูคริสต์เนี่ยไมล์ที่สอง การมีไมล์ที่สองของพระเยซูเนี่ยทำให้พระองค์สามารถพูดคำหนึ่งได้เต็มปากเต็มคำคือว่าสำเร็จแล้ว นะฮะใครอยากจะมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จเนี่ยต้องมีหัวใจกิโลเมตรที่สองหรือไมล์ที่สองนะฮะพร้อมจะเดินไปในไมล์ที่สองไมล์ที่สองเคยพูดบ้างแล้วว่าเป็นไมล์ที่ไม่หวังผลตอบแทน เป็นไมล์ที่จ่ายราคาแบบฟรีๆแต่ได้กำไรมหาศาล ดูเหมือนขาดทุน แต่ที่จริงคือกำไรเหมือนพระเยซูเนี่ย นะตอนที่พระองค์ทรงสิ้นพระชนม์เนี่ยนะจากข้อคัมภีร์ที่กล่าวไปเนี่ยพระองค์ได้ใช้คำพูดสุดท้ายว่าสำเร็จแล้วนะฮะคำว่าสำเร็จแล้วเนี่ยอาจจะใช้อีกคำหนึ่งที่เป็นประโยคเต็มๆว่าข้าพระองค์ทำสำเร็จแล้ว นะฮะถ้าพูดเต็มๆคำนะข้าพระองค์ทำสำเร็จแล้ว แสดงว่าพระเยซูแม้มีเป้าหมายชัดเจนพระเยซูไม่ได้เพียงบอกว่าชีวิตของพระองค์กำลังจะจบแล้ว นะฮะ สบายแล้วพระองค์คงไม่ได้หมายความว่าแค่นั้นนะไอ้จบแล้วสบายใจแน่นอนสำหรับคริสเตียนแล้วว่าการจากโลกนี้ถือเป็นการจบที่ดีและ ผ่านพ้นความทุกข์ยากไปสู่ความสบายที่ถาวรนิรันดร์แต่พระองค์ประกาศถึงว่าพระราชกิจแห่งความรอดสำเร็จสิ้นแล้วเป็นถ้อยคำแห่งชนะไม่ใช่ความพ่ายแพ้คำว่าสำเร็จแล้วของพระองค์เนี่ยไม่เป็นแค่ ทนมาแล้วนะจบแล้วนะ เสร็จสิ้นแล้วไม่ใช่แค่นั้นแต่เป็นการประกาศชัยชนะว่าสำเร็จแล้ว นะฮะมีนัยยะของมันนี่เมื่อพูดถึงคำว่า สำเร็จแล้วหรือว่าข้าพระองค์ทำสำเร็จแล้วเนี่ยพระเยซูกำลังจะหมายความว่าอะไรและอันเนี้ยเป็นเหตุที่ทำให้พระองค์ต้องมี second mile นะฮะหรือมีไมล์ที่สองกิโลเมตรที่สองที่ทำเพราะว่าเป้าหมายของพระองค์นี่ยิ่งใหญ่มาก นะคนที่มีเป้าหมายใหญ่มีเป้าหมายสูงนะฮะมีเป้าหมายที่ต้องการทำให้สำเร็จแบบยิ่งใหญ่เนี่ยจำเป็นต้องมีไมล์ที่สอง ถ้าไม่มีไมล์ที่สองไม่มีทางกล้าไปถึงความสำเร็จได้แน่นอน นะในส่วนตัวเนี่ยมันทำหลายอย่างมันต้องทุ่มนะ ทุ่มสุดชีวิตแต่เรารู้ว่ากำไรมันคืออะไรนะฮะนั่นคือสำคัญคนลงทุนค้าขายเหมือนกันใช่ไหมถ้าเขามั่นใจว่าเขากำไรเนี่ยนะเขาจะทุ่มสุดชีวิตเลย แต่ถ้าไม่มั่นใจเนี่ยก็ทำไปงั้นแหละอ่าทำแบบเอาสนุกนะหลายคนอ่าคนที่สูงอายุก็ทำทำอะไรอ่าร้านขายของโชห่วยทำนู่นทำนี่ทำแบบมีความสุขไม่ได้คิดอะไรแต่คนที่มีเป้าหมายอยากเป็นนู่นเป็นนี่ปั๊บเนี่ยเขามีพลังที่ต้องทุ่มเทเพื่อจะได้กำไรนั้นคำว่าสำเร็จแล้วของพระเยซูเนี่ยความหมายแรกคือว่าแผนการแห่งความรอดของพระองค์เนี่ยสำเร็จแล้ว พระเยซูเนี่ยถูกส่งมาเพื่ออะไรเพื่อไถ่บาป เพื่อให้มนุษย์ได้รับความรอดอันนี้เป็นแผนการยิ่งใหญ่มากนะในพระธรรมยอห์นหนึ่งข้อสิบเก้าว่าตั้งแต่การล้มลงของมนุษย์ในสวนเอเดนเนี่ยพระเจ้าทรงมีแผนการไถ่มวลมนุษย์นะพระเยซูคือลูกแกะของพระเจ้าผู้มาทำให้แผนการสำเร็จเนี่ยนั่นหมายความตอนนั้นยอห์นเนี่ยกับลูกศิษย์ยืนดูและมองเห็นพระเยซูว่าจงดูพระเมษโปดกของพระเจ้า ผู้ที่มาแบกรับความผิดบาป นะฮะ นั้นบนโต๊ะอาหารหรือว่าพิธีมหาสนิทเราเคยทำเนี่ยโต๊ะอาหารพระเยซูเนี่ยจะแปลกกับโต๊ะอาหารของคนอื่นเขาในช่วงปัสกาคราวนั้นน่ะ โต๊ะอาหารของพระเยซูไม่มีลูกแกะ ไม่มีเนื้อแกะ มีแต่ผักขมนะขนมปังไร้เชื้อนะครับลูกแกะไม่มี เนื้อแกะไม่มีแต่ในเทศกาลต้องมีแต่เพราะพระเยซู เป็นลูกแกะแทน ลูกแกะนั้นถูกถวายบูชาเป็นเครื่องบูชาไถ่บาป นะนั่นคือสิ่งที่สำคัญนั้นพระเยซูเนี่ยมีเป้าหมายชัดเจนว่าพระองค์ต้องมาทำอะไรปั๊บเนี่ยทำให้พระองค์ต้องฮึดในทุกๆสถานการณ์ทุกรูปแบบ นะฮะโดยเฉพาะการที่ต้องมาตายไม้กางเขนเนี่ยสำเร็จแล้วที่หมายถึงว่าคำพยากรณ์ทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับพระเยซู นะพระคริสเตียนมาอ่านพระคัมภีร์เราอ่านตั้งแต่ปฐมกาลถึงวิวรณ์พระพันธสัญญาเดิมและใหม่เพราะเพราะทำทั้งอ่านทั้งสองนี้เพราะว่าเป็นเรื่องเดียวกัน พันธสัญญาเดิมจะพูดถึงว่าอนาคตพระเยซูจะมาทำอะไร และสิ่งใดๆก็ตามแต่ที่กล่าวถึงพระเยซูในพระคัมภีร์เดิมพระองค์ต้องทำให้เสร็จในพระคัมภีร์ใหม่ในพันธสัญญาใหม่เกิดมาต้องทำตามนั้นเหมือนกับคนที่ถูกกำหนดไว้แล้วว่าไปทำภารกิจคราวนี้ต้องทำอะไรบ้างเหมือนทหารที่เขาออกไปทำภารกิจพิเศษเนี่ยเขาจะมีอะไรมีเนื้องานมีต่างๆมีกี่เรื่องและเขาต้องจำให้แม่น และหน้าที่เขาก็ต้องทำภารกิจนี้พันธกิจนี้ให้สำเร็จ นะฮะมันเป็นสิ่งที่อยู่ในหัวใจพระเยซูนั้นในอิสยาห์ว่าแต่ท่านถูกบาดเจ็บเพราะการละเมิดของเราทั้งหลายอันนี้พระเยซูชัดเจนว่าต้องมาถูกเลยทนทุกข์ทรมาน ถ้าเราได้อ่านพระคัมภีร์เนี่ยหรือครั้งได้ยินหลายตอนที่พระเยซูพยากรณ์ถึงการสิ้นพระชนของพระเยซู ว่าพระองค์จะสิ้นพระชนแบบไหนอันนี้เป็นภารกิจหนักของพระเยซูเป็นเป้าหมายสูงสุดพระเยซูเพราะถ้าไม่มาทำงั้นปั๊บเนี่ยมนุษย์จะไม่รอด การช่วยเหลือคนเนี่ยมันต้องทุ่มเทชีวิตนะ การช่วยเหลือคนไม่เรื่องขอไปทีหนึ่ง นะฮะทั้งหลายผ่านแผ่นดินไหวมาแล้ว นะ มันต้องทุ่มนะกลัวก็กลัวนะแต่ขณะเดียวกันก็ต้องอยู่ใช่ไหม อ่าขณะเดียวกันต้องอยู่เนี่ยมันต้องอาศัยใจต้องอาศัยกิโลเมตรสองอ่ะนะฮะ คนธรรมดานี่ไม่ได้นะอาจจะแวบไปไหนก็ได้แต่อันนี้ก็สื่อแต่ว่ามันความความหนึ่งกลัวกลัวนะผมอ่านคำพยานคนหนึ่งว่าเออเขาก็กลัวอยู่แต่เขาต้องทำเพราะมันเป็นอะไรมันเป็น passion อยู่ข้างในมันทิ้งไม่ได้อะคนไข้อะไรต่างทิ้งไม่ได้ยังไงต้องอยู่อันนั้นคือสิ่งสำคัญนั้นต้องขอขอบคุณทางแพทย์ทางพยาบาลทางบุคลากรที่ช่วยเหลือกันเต็มที่นะทำให้ภาพลักษณ์โรงพยาบาลเราเนี่ยเป็นที่อะไรกล่าวขวัญของคนเหมือนกันและซาบซึ้งใจนั่นคือสิ่งสำคัญนั้นพระเยซูเนี่ยรู้ว่าต้องมาอะไรต้องมาถูกทรมานไม้กางเขนพระองค์ยอมไหมยอม นะฮะยอมเพื่อเป้าหมายเดียวเลยนะฮะเพื่อความรอดจะสมบูรณ์แบบตามที่ได้กล่าวไว้ข้างบนนั้นนะครับคำพยากรณ์อีกตัวหนึ่งที่เอ่อข้อหนึ่งวันสุดียี่สิบสองข้อสิบหกถึงข้อสิบแปดเนี่ยได้พยากรณ์ว่าพระเยซูถึงต้องถึงการถูกตรึงที่กางเขน นะถามพระเยซูทราบไหมว่าบรรยากาศภาพการถูกตรึงกางเขนเนี่ยจะต้องเจอแบบไหนบ้าง ตะกี้ถูกเฆี่ยนใช่ไหมการถูกเฆี่ยนเราเคยดูหนัง The Passion ใช่ไหม The Passion โอ้โหพระเยซูถูกเฆี่ยน เนื้อตัวแตกยับบางคนใช้คำพูดว่าอะไรเออ เกินไปไหม อ่า ถามบอกไม่เกินอะแต่ The Passion ยังน้อยกว่า นะเพราะว่าแส้ที่เฆี่ยนลงไปนั้นมันมีขออยู่ มีแส้อยู่แปดเส้นเจ็ดเส้นนะนะแต่เส้นมีขออยู่นะหัวไปควับหนึ่งแล้วกระตุกมานะถามว่าเนื้อฉีกเท่าไหร่ นะวิธีทดสอบไม่ยากเลยท่านไปหวดไอ้แส้นี้กับต้นกล้วยก็ได้ นะฮะดูที่มันจะชากเนื้อกล้วยมันขนาดไหนที่เห็นใน The Passion ยังน้อยเกินไป แต่เนื่องจากพระเยซูมีไมค์ที่สอง พร้อมยอมเจ็บปวดเพื่อแลกกับความรอดของคนทั้งโลกอันนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นการยอมตายไม้กางเขนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญและภาพลักษณ์ของไม้กางเขนไม่ใช่ภาพลักษณ์ที่ดีเลย นะฮะหลายคนมีความรู้สึกว่าพระเยซูพระเจ้าทำไมมาตายแบบทุเรศนี้จังเลยถ้าภาษาไทยเรียกว่าตายโหงนะนะฮะนั่นคือการก็จำเป็นนะฮะนั่นคือความบาปหนักของมนุษย์ที่พระองค์ต้องแบกไง นะฮะถ้าบาปเบาๆคงไม่ต้องขนาดนี้มั้งอันนี้บาปหนักมากนะพระเยซูต้องอาศัยใจกิโลเมตรสองยอมนะ นะฮะยอมทำสิ่งต่างเนี่ยถ้าไม่มีกิโลเมตรสองนะพระเยซูอาจจะขอสบายสบายก็ได้ใช่ว่าตอนในสวนเกสเมเนพระเยซูไงพระองค์เจ้าข้าถ้าจอกนี้เลื่อนไปได้นะขอให้เลื่อนไป นะฮะ พระเจ้าก็ตอบทันทีเลย ส่งทูตสวรรค์มาชูกำลังแปลว่าอะไรเดินหน้าต่อ ไม่ได้ให้ถอยหลังนะฮะเดินหน้าต่อส่งทูตสวรรค์ชูกำลังเลยเดินหน้าต่อในชีวิตส่วนตัวเหมือนกันบางครั้งเกี่ยวโหโอ้พระเจ้าข้าไม่อยากไปแล้วแต่เมื่ออธิษฐานปั๊บพระเจ้าชูใจเดินหน้าต่อก็เดินต่ออันนี้ทำให้มีหัวใจกิโลเมตรที่สองหรือไมล์ที่สองที่เกิดขึ้นนะครับ สำเร็จแล้วความหมายสามว่าบาปของเราถูกชำระแล้วอันนี้คือชัยชนะเลย พระเยซูอยากจะเห็นคนที่รักของพระองค์พระเจ้าอยากเห็นบุตรที่รักพระองค์ได้รอดปลอดภัยตายแล้วได้ไปสวรรค์โดยพระประสงค์เนี่ยเราทั้งหลายได้รับการชำระให้บริสุทธิ์โดยการถวายพระกายของพระเยซู เพียงครั้งเดียวเป็นพอ การไถ่บาปเนี่ยมีหลากหลายวิธีนะในโลกนี้ถ้าของยิวก็มีการถวายเครื่องบูชาปีต่อปีนะครับลบบาปไป กวาดกวาดบาปไปใต้พรมแล้วปูทับไป นะฮะบางทีในพื้นฐานทั่วไปทำนู่นทำนี่ทำความดีนะเพื่อจะลบบาปนะถามว่าเราทำความดีทำไมมันก็มีสองเหตุผลนะหนึ่งเพื่อจะได้บุญสองเพื่อจะลบบาป มันมีสองอย่างด้วยนะฮะมีในตัวของมันแหละนะฮะนั่นคือสำคัญแต่ว่ามันจะแล้วเสร็จหรือไม่ นะฮะถ้าแล้วเสร็จเราคงต้องหยุดทำแล้วถ้ามันมี limit นะนะครับแต่ไม่มี limit แต่สำหรับพระเยซูว่าพระเจ้าว่าถ้าพระเยซูตายเพียงคนเดียวเนี่ย นะโลกทั้งใบนี้ได้รับการชำระให้สะอาดบริสุทธิ์ ทั้งมนุษย์และทั้งโลกทั้งใบนี้ด้วยอันนั้นคือสิ่งที่หนุนใจมองเห็นว่าพระเยซูว่าเมื่อพระองค์ทำปั๊บเนี่ยกำไรคือทุกคนได้ถูกชำระได้พ้นจากความบาปนะฮะบาปของเราถูกชำระแล้วเนี่ยเป็นของขวัญแห่งพระคุณไม่ใช่สิ่งที่เราต้องพยายามทำให้ได้มานะของขวัญที่ดีที่สุดเนี่ยคือของขวัญที่ออกมาจากใจ ออกมาจากชีวิตเนี่ยนะครับ ผมก็ทึ่งกับ โรงพยาบาลที่นี่นะ จะให้ของขวัญบุคลากรในพิธีสำคัญสำคัญนาทีหนึ่งต้องลงมือประดิษฐ์เองนะนะนะไม่ยอมซื้อไม่ยอมอะไรนะฮะถามว่ากลัวขาดทุนไม่ใช่หรอกมันเป็นความสุขใจอะนะฮะมันการทำให้เนี่ยแล้วเป็นแล้วชิ้นเดียวในโลกนะชิ้นในโลกแล้วให้ไปเนี่ยคนรับเนี่ยดอกมูดอกไม้ต่างๆผมเห็นก็ทำนะในช่วงต่างเนี่ยโอ้นั่นก็ถือว่านี่คือทำเลยหัวใจกิโลเมตรสองถามว่าซื้อได้ไหมซื้อได้จบนะฮะแพงหน่อยไม่ต้องเหนื่อยไม่เสียเวลาคุ้มกับการมีเวลาไปเหลือทำอื่นแต่ไม่อยากจะทำนะฮะนั่นคือสิ่งสำคัญต้องขอขอบคุณน้ำใจไมตรีอันนี้ที่ทางพนักงานทุกคนเจ้าที่ทุกคนบุคลากรช่วยกันทำและแบ่งปันความรักซึ่งกันและกัน สำเร็จแล้วในความหมายพระเยซูนะฮะก็เป็นความหมายว่า ความพ่ายแพ้ของซาตานศัตรูตัวฉกาจคือซาตานพระองค์ทรงปลดอาวุธเทพผู้ครองและผู้มีอำนาจและทรงประจานพวกมันโดยชัยชนะบนไม้กางเขนเมื่อพระเยซูตายไถ่บาปแล้วเนี่ยนะอำนาจของความบาปเนี่ยมันจะไม่อยู่เหนือเรา นะฮะ ความหมายของผมหมายความว่าอะไรก่อนหน้านี้เราจะทำอะไรตามแต่มนุษย์ทุกคนเนี่ยอยากทำความดีนะ แต่ทำความดีแต่ละครั้งแต่ละคราเนี่ย มันไม่ง่ายนะและการทำความดีแต่ละเรื่องที่ต้องเรียนนะ ทำความดีต้องเรียนนะ ต้องอบรมนะ ต้องบ่มนิสัยนะ นะฮะเพื่อจะทำให้คุณและต่อเนื่อง นะครับ แต่การทำสิ่งไม่ดีไม่ต้องเรียน นะฮะ ไม่ต้องอะไรมันทำได้เลยอัตโนมัติถ้าจะมีเรียนมีเหตุผลเดียวที่ต้องเรียน ทำชั่วให้มันเนียนคนจับไม่ได้ อันนี้ต้องเรียน อ่า ทำความผิดแบบไหนที่คนจับไม่ได้ และคนประเภทนี้จะดีใจมากนะถ้าทำความผิดแล้วคนจับไม่ได้ดีใจมากโอ้ข้าเก่งมากฉลาดมากเฮ้ยมันไม่ใช่นะอันนั้นคือคือสันเนี่ยก็เรียนแค่นั้นแต่คนที่ทำการดีต้องเรียนต่อเนื่องเลย หยุดเรียนปั๊บเนี่ยโอกาสไม่ทำดีมีแล้ว นะทำไมต้องบอกว่าต้องเข้าโบสถ์เข้าวัดเข้าอะไรต่างทำไมเพื่อคุณจะมีใจที่อยู่ในธรรมะตลอดเวลาถ้าคุณห่างเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยโอกาสทำผิดพลาดมีแล้ว นะฮะนั่นคือสิ่งที่หนุนใจมองเห็นภาพนั้นพระเยซูเนี่ยบอกว่าชัยชนะแล้วนั่นหมายว่าให้เสรีภาพกับเราแล้วว่าคุณจะทำดีก็ได้ตามใจคุณเลย โดยมีพระเยซูเป็นที่พึ่ง นะฮะพระเยซูไม่ตายแล้วตายเลยไง พระองค์ตายแล้วเป็นจากความตายและบอกว่าจะอยู่กับเรา ตรงนี้แหละที่ทำให้เราสามารถทำการดีต่อเนื่องผมเองก็ทำได้ขนาดนี้ตรงนี้ไม่ใช่ว่ากำลังส่วนตัวนะต้องอาศัยพึ่งพากำลังพระเยซูอาศัยพึ่งพาชีวิตที่ มองพระเยซูพยายามที่จะเดินตามนั้นแล้วพึ่งพากำลังพระองค์โดยกำลังส่วนตัวไปไม่รอดหรอก นะฮะโดยกำลังส่วนตัวเนี่ยอาจจะเลิกทำอะไรไปหลายอย่างแล้ว ช่วงนี้อยากจะไปชิลๆแล้ว หน้านี้น่าจะไปเที่ยวญี่ปุ่นนะไปดูซากุระอะไรต่างๆเลยนะนะอะไรต่างๆเลยนะอ่าแต่ต้องมาทำงานต่างๆเนี่ยทำไมมันเป็น passion มันเป็น ไมล์ที่สองมันเป็นเป้าหมายที่ต้องอาศัยไมล์ที่สองลงไปนะฮะชีวิตเรายังไม่สำเร็จ พระเยซูทำจนกระทั่งสำเร็จนะด้วยเป้าหมายยิ่งใหญ่นี้นะครับ ความพ่ายแพ้มารซาตานคือซาตานพยายามทำมนุษย์ทำห่างจากพระเจ้า แต่ผ่านทางกางเขนความสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้ามนุษย์ได้รับการฟื้นฟูเป็นการทำมนุษย์คืนดีกับพระเจ้า นั่นคือสิ่งสำคัญที่เหมาะกันเลยนั้น สิ่งที่พระองค์สำเร็จแล้วคือว่าทำมนุษย์กลับมาคืนดีกับพระเจ้าทุกวันนี้ท่านสามารถกลับมาคืนดีกับพระเจ้าแบบสบายๆและห้ามความหมายสุดท้ายคือว่า เราสามารถมีชีวิตใหม่ในพระคริสต์ทุกอย่างพระเยซูทำให้หมดแล้ว นะฮะ สี่ประการแรกพระองค์ทำให้หมดแล้วเหลือประการสุดท้ายนะฮะก็ขึ้นอยู่เราว่าเราพร้อมไหมเพราะพระเยซูทรงทำให้ความรอดสำเร็จแล้วเราจึงสามารถมีชีวิตนิรันดร์ได้ เราจะเอาหรือไม่เอา แล้วแต่เราละ พระเยซูทำให้หมดเรียบร้อยแล้วด้วยพลังเต็มๆด้วยหัวใจแห่งไมล์ที่สองนะฮะด้วยความรักที่มีต่อมนุษย์นะฮะด้วยความรับผิดชอบที่รับมอบหมายจากพระบิดาพระองค์ทำเต็มที่ทำนะเหลือประการเนี้ยและใครรับก็จะรับความรอดนะฮะใครรับก็จะรับชีวิตนิรันดร์นะครับนั่นคือสำคัญนะฮะเราไม่ต้องพยายามเอาความรอดในตัวเองแต่เพียงเชื่อและยอมรับพระเยซูเป็นองค์พระผู้ช่วยให้รอด นะฮะหลายครั้งหลายคราเราพยายามทำหลายเรื่องนะมันก็เหนื่อย นะครับแต่พระเยซูว่าเราทำให้แล้ว หน้าที่คือ รับพระองค์เข้าสู่ชีวิตและเดินตามพระองค์ไป นะฮะเอาชนะตัวเองแบกกางเขนของพระองค์และเดินตามพระองค์ไปนั่นพระองค์จะช่วยเรา นะฮะชีวิตนี้พระเจ้าอยู่กับเราหลังจากโลกนี้ไปเราไปอยู่กับพระเจ้าอันนี้คือสิ่งพระเจ้าเต็มใจทำให้กับเรานั้นสำเร็จแล้วนะฮะเป็นคำตรัสแห่งชัยชนะ พระเยซูทำให้แผนการไถ่บาปเจ้าสำเร็จอย่างสมบูรณ์เราไม่ต้องจ่ายราคาสำหรับบาปเราอีกต่อไปซาตานพ่ายแพ้แล้วและเราได้รับอิสรภาพฝ่ายวิญญาณเราสามารถมีความหวังในชีวิต นั่นคือประสบการณ์ส่วนตัวแต่ที่ผมบอกแล้วว่าผมไม่ได้เป็นคริสเตียนแต่กำเนิดนะมาเชื่อพระเจ้าตอนอายุสักยี่สิบห้าปีเนี่ยนะก็รับรู้ที่ว่าเมื่อเชื่อพระเจ้าปั๊บเนี่ยเราไม่ได้เป็นคนดีทันทีใดหรอกนะแต่รู้ว่าเราการไถ่บาปแล้วแต่ชีวิตเรามีความหวัง จึงเรามีทัศนะ ความคิดใหม่ นะฮะ mindset เราเปลี่ยนใหม่ ความเข้าใจคนเกิดขึ้นนะฮะ เข้าใจตัวเองเกิดขึ้นอันดับแรกคือเข้าใจตัวเองเลยรู้จักตัวเองเลยนะฮะเมื่อก่อนไม่เคยรู้จักตัวเองเท่าไหร่นะ นะฮะหรือรู้ดูก็ดูผิด นะฮะดูในกระจกมองเห็นหน้าตัวเองอาจจะไม่เหมือนตัวเองก็ได้นะฮะอันนั้นก็ถือว่าเพราะว่าคิดอีกอย่างหนึ่งนั่นคือสิ่งที่มองเห็นนะครับนั้นถามว่าเราจะตอบสนองต่อ น้ำพระทัยของพระเจ้าแบบไหน ตอบสนองต่อของขวัญที่พระเจ้าทำแบบไหนพระเยซูให้คำแนะนำผมก็หยิบมาสองตอนนะฮะ คำแนะนำแรกพระเยซูว่าบรรดาผู้ทำงานเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเรา และเราจะให้ทั้งหลายหายเหนื่อยเป็นสุข จงเอาแอกของเราแบกไว้แล้วเรียนจากเรา เพราะเราสุภาพและใจอ่อนน้อมและจิตใจทั้งหลายจะได้พัก เหนื่อยไหมครับ กับการทำบาปที่มันเซ็งตัวเองนะตั้งใจแล้วตั้งใจอีกทำไม่ได้อีกทีนึงมันเหนื่อยมากเลยสุดท้ายบางคนอาจจะประชดประชันเลย เมื่อมันทำดีไม่ได้ก็มันเลวไปสุดๆเลยก็มี มาลงมาหาพระเยซูเลยครับ นะฮะความเหน็ดเหนื่อยจะหายไป การต่อสู้กับบาปจะหายไปเพราะเรามีพลังซึ่งพระเจ้าในการที่จะต่อสู้นะฮะในการยืนหยัดในการจะเดินตามน้ำพระเจ้าหรือตามใจตัวเองว่าที่เราอยากจะเป็นคนดีนะครับคำแนะนำที่สองพระเยซูว่าแต่ทุกคนที่ยอมรับพระองค์คือคนที่เชื่อในพระนามของพระองค์นั้นพระองค์ก็จะประทานสิทธิให้เป็นลูกของพระเจ้า อันนี้ตำแหน่งที่พระเยซู มอบให้เราเลย นะฮะ เมื่อเราต้อนรับพระองค์เข้าสู่ชีวิตเราก็มีสิทธิเป็นลูกของพระเจ้าเมื่อเป็นลูกพระเจ้าพระเจ้าเป็นพ่อเรา พ่อคนนี้รักเรามากดูแลอย่างดี นะฮะแม้แต่เรายังไม่รับพระองค์ก็ดูแลเพราะพระองค์ถือว่ามนุษย์ทุกคนพระเจ้าสร้างกันมานะฮะพระเจ้าเป็นพ่อที่ถูกมนุษย์ทอดทิ้ง และพ่อนี้กำลังกลับมาหาเราเถอะนะฮะอันนั้นคือสิ่งสำคัญนั้นถ้าท่านกลับมาหาพระเจ้าเป็นลูกพระเจ้าพระเจ้าพร้อมดูแลท่านพระเจ้าสัญญาเราจะอยู่ท่านหลายเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุคนั้นไมล์ที่สองพระเยซูเกิดขึ้นจาก เป้าหมายที่พระองค์มี และเป็นเป้าหมายยิ่งใหญ่ใครก็ตามแต่ที่มีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ถ้าไม่มีไมล์ที่สองท่านไม่สามารถพูดคำว่าสำเร็จแล้วได้ แต่ถ้าท่านมีไมล์ที่สองท่านจะสามารถพูดอย่างพระเยซูว่าสำเร็จแล้ว นะฮะและความสำเร็จนี้เป็นความสำเร็จยิ่งใหญ่ คนอื่นได้รับตัวเราเองได้รับ นะฮะโรงพยาบาลนี่นะฮะ เมื่อวานเขามีไอ้จริยธรรมเนี่ยผมไปดูประเมินเขาหน่อยนึง ผมก็หัวใจของที่นี่ผมหัวใจพร้อมให้นะ นะฮะเพราะจริยธรรมของเราจรรยาบรรณของเราถูกสอนมาให้ให้ ให้ช่วยให้ดูแล นะครับไม่มีความแตกต่างกันมากนักนะครับนั้นท่านต้องมีไม้สองเยอะมาก นะครับหลายครั้งหลายครานะว่าเงินเดือนไม่ใช่ตัวปัญหาที่ทำให้ท่านอยู่หรอก คนเราถ้าไม่เอาจริงอ่ะเงินเดือนมากขนาดนี้ก็ไม่เอาแต่เราต้องอยู่จริงๆเพราะเรามีมี passion ตัวนี้มีไม้ที่สองนี้อยากจะช่วยคนมันเป็นหัวใจของเรานั้นขอให้ท่านทำเต็มที่และใช้ไม้ที่สองนั้นท่านจะก้าวไปสู่ความสำเร็จท่านจะเห็นคนอื่นรับการช่วยเหลือจากท่านมากมายเหมือนพระเยซูทำและคนทั้งโลกได้รับความรอด ถ้าท่านเหนื่อยมาหาพระเยซู หมดกำลังมาหาพระเยซู นะฮะไม่เข้าใจอะไรมาหาแผนกศาสนกิจนะฮะเขาจะให้ความเข้าใจและอธิษฐานเผื่อนะครับการอธิษฐานเผื่อไม่จำเป็นต้องเป็นคริสเตียนมาหาเหอะพร้อมใจอธิษฐานเผื่อแม้แต่ผมถ้ามาเดินไปมาผ่านก็กวักมือเรียกได้เลยนะ <laughs> กวักมือเรียกได้เลยอาจารย์ขออธิษฐานเผื่อหน่อยยินดีครับนะฮะเราร่วมใจอธิษฐานด้วยกัน พระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักพระเจ้า พระเจ้ายิ่งใหญ่สมควรแก่การสรรเสริญขอบคุณพระเมตตาคุณของพระเยซู ที่ทำทุกอย่างเพื่อเราหลายจะได้รับความรอด พระองค์ได้ทุ่มสุดชีวิตสุดร่างกายสุดกำลังของพระองค์ด้วยความรักของพระบิดาและเป็นเหตุทำให้เราสามารถได้รับความสำเร็จซึ่งมาจากพระเยซูคือการไถ่บาปที่สมบูรณ์แบบหน้าที่ของหลายคือรับพระองค์เข้าสู่ชีวิตและเป็นบุตรของพระองค์ทุกอย่างสมบูรณ์แบบจึงขอบคุณในความรักของพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรกับแพทย์พยาบาลบุคลากรทั่วไปผู้มาใช้บริการผู้ป่วยทุกคน ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนมีสันติสุขและรับการรักษาซึ่งมาจากพระองค์ทั้งหลายเป็นแค่ดูแลเป็นผู้ให้ยาแต่คนรักษามาจากพระเจ้าจึงสรรเสริญขอบพระคุณในความรักพระองค์จึงขอพรความรักสันติสุขเจ้าอยู่เหนือทั้งหลายสืบๆไปในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระเจ้าเป็นความรัก พระจากใน พระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ ช่วยปวงชน ความรัก นั้นใหญ่หลวง เรียกปวงนากาแสชน บอกลา ดวงกามล ปุถุชน คนราคี ใจพรครับ